เครื่อง Honda G 200 ตัวนี้ใช้มาประมาณ 2 ปี ใช้ลากหัวพ่นยา ปรากฏว่าเครื่องไม่ติด ทำยังไงก็ไม่ติด ก็เลยไปซ่อมมา เปลี่ยนเข็มน้ำมันแล้ว ก็เครื่องไม่ติด เปลี่ยนคาร์บูเรเตอร์แล้วก็ยังไม่ติด ก็เอามาให้ทางบริษัท ผมดู ปรากฏว่า สิ่งเล็กๆที่เจ้าของมองข้ามหรือนายช่างที่เขาไปซ่อมมองข้ามไป ตามไปดูว่าด้วยเหตุผลอะไรที่เครื่องไม่ติด ก็เลยให้พนักงานที่บริษัท ลองเปิดฝาดู ฝาน้ำมันน่ะมีความสำคัญ หลายคนจะมองข้าม รูนี้แหละ ตัวดี รูนี้สันนิษฐานว่าน่าจะตัน ก็เลยให้เอาน้ำมันเบนซิน ก็ได้น้ำมันเบนซินมา แล้วก็จัดการ เอาน้ำมันเบนซินใส่ฝา ที่กำลังทำอยู่นี่แหละ พอใส่ฝาเข้าไป ประมาณครึ่งฝา แล้วก็หลังจากนั้น เอาน้ำมันน่ะใส่เข้าไปในฝาถังแบบตัวอย่าง แล้วตั้งไว้สักครู่หนึ่ง รูที่อุดตันต่างๆนะน้ำมันจะชะล้างออกไป พอล้างเสร็จก็เคาะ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 อีกสักหน่อยหนึ่งเคาะเคาะให้มันให้ซึมเข้าไปนั่นแหละตามที่เห็น พอซึมเข้าไป ก็ทำความสะอาด เพราะน้ำมันเบนซินจะล้างได้สะอาดกว่าน้ำมันตัวอื่น หลังจากนั้น พอล้างเสร็จเรียบร้อยเขย่ามันคือเคาะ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 ทั้งด้านทั้งสองด้านเคาะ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 แล้วก็ใส่กลับเข้าไปอย่างเดิม พอใส่กลับเข้าไปอย่างเดิม ก็ลองติดเครื่องดู พอติดเครื่องแป๊บเดียว เครื่องมันก็ติดเรียบร้อย ตามที่ท่านได้ชมผ่านไปเมื่อกี้ แสดงว่า ฝาน้ำมันรูตันอากาศผ่านเข้าไปไม่ได้ น้ำมันไม่ไหลเครื่องก็เลยไม่ติด ฝากกดไลค์กดตามกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วย หากท่านมีอะไรดีๆที่จะแนะนำหรือแบ่งปัน อย่าลืม คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ